สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องตัวแบบของมาคอฟนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการวิเคราะห์เชิงปริมาณทางธุรกิจ หรือว่า Quantitative Analysis for Business ครับผม บทนำนะครับ ตัวแบบของมาคอฟเป็นตัวแบบทางคณิตศาสตร์ที่ถูกคิดค้นโดยอังเดรมาคอฟ นักคณิตศาสตร์ชาวรัสเซีย โดยอาศัยความน่าจะเป็นของสถานการณ์ในปัจจุบัน เพื่อพยากรณ์ความน่าจะเป็นของสถานการณ์ใด ๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการตัดสินใจปัญหาทางการตลาด หรือปัญหาด้านการผลิตเป็นต้นครับผม สัญลักษณ์สำหรับตัวแบบมาคอฟนะครับ พายศูนย์คือเวกเตอร์ความน่าจะเป็นณช่วงเวลาปัจจุบันครับ พาย n คือเวกเตอร์ความน่าจะเป็นณช่วงเวลาที่ n ครับผม พาย i n คือความน่าจะเป็นของสถานะ i ณช่วงเวลาที่ n ครับ พาย i คือความน่าจะเป็นในระยะยาวของสถานะที่ i ครับผม P คือเมทริกซ์ความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนสถานะครับ สมมติฐานของตัวแบบมาคอฟนะครับ ในการวิเคราะห์มาคอฟจะต้องทราบข้อมูลและสมมติฐานของตัวแบบดังนี้ครับผม หนึ่ง คือเหตุการณ์ที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานะใดสถานะหนึ่งในช่วงเวลาเดียวกันครับ สอง คือประเภทและจำนวนของสถานะคงที่ตลอดช่วงเวลาที่ศึกษาครับผม สาม คือต้องมีข้อมูลความน่าจะเป็นของการเปลี่ยนสถานะครับ เช่นความน่าจะเป็นของการเปลี่ยนสถานะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ไปวันพรุ่งนี้ครับผม อันนี้ก็คือสมมติฐานของตัวแบบมาคอฟนะครับ ข้อ สี่ ก็คือความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนสถานะ ไม่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในการทดลองครับ ห้า คือมีความน่าจะเป็นณเวลาปัจจุบันครับผม หก คือมีความน่าจะเป็นในช่วงเวลาที่ n มีพื้นฐานการคำนวณมาจากความน่าจะเป็นในช่วงเวลาที่ n ลบหนึ่งคูณกับความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนสถานะครับ การพยากรณ์ความน่าจะเป็นโดยใช้ตัวแบบมาคอฟนะครับ หลักการที่เกี่ยวข้องคือ ความน่าจะเป็นของการเปลี่ยนสถานะครับ ความน่าจะเป็นของการเปลี่ยนสถานะเป็นเมทริกซ์ที่แสดงถึงค่าความน่าจะเป็นของการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะหนึ่งไปอีกสภาวะหนึ่งของแต่ละทางเลือก เช่น ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ไปวันพรุ่งนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ไปสัปดาห์หน้าครับ โดยผลรวมความน่าจะเป็นในแต่ละแถวจะต้องเท่ากับ หนึ่ง ครับผม ตัวอย่างนะครับ ในการศึกษาพฤติกรรมการบริโภคนมสด สอง แบรนด์ คือ ไวนิมินและโอชิดัน ซึ่งจากการเก็บข้อมูลการสำรวจลูกค้าจำนวน ห้าร้อย คน เกี่ยวกับพฤติกรรมการบริโภคนมสด และมีสมมติฐานว่าลูกค้าจะบริโภคนมสดแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเพียงวันละหนึ่งครั้ง พบว่าโอกาสที่ลูกค้าบริโภคโอชิดันในวันนี้แล้วยังคงกลับมาบริโภคในวันถัดไปคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสที่ลูกค้าที่บริโภคไวนิมินแล้วเปลี่ยนไปบริโภคโอชิดันในวันถัดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เขียนตารางความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนสถานะ และเมทริกซ์ความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนสถานะได้ดังนี้ครับผม อันนี้คือความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนสถานะของการบริโภคนมสดสองแบรนด์นะครับผม ป๊อปหนึ่งหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดแปด คือความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะบริโภคไวนิมิน หลังจากงวดที่แล้วบริโภคไวนิมินครับผม ป๊อปหนึ่งสองจะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง คือความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะบริโภคโอชิดัน หลังจากงวดที่แล้วบริโภคไวนิมินครับ ป๊อปสองหนึ่งจะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง คือความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะบริโภคไวนิมิน หลังจากงวดที่แล้วบริโภคโอชิดันครับผม ป๊อปสองสองจะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า คือความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะบริโภคโอชิดัน หลังจากงวดที่แล้วบริโภคโอชิดันครับ ซึ่งจะสามารถเขียนแผนภาพการเปลี่ยนสถานะได้ดังรูปครับ อันนี้ก็คือ จากไวนิมินไปโอชิดันจะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง และจากโอชิดันมาไวนิมินเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ จากโอชิดันมาโอชิดันจะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า และจากไวนิมินมาโอนิมินมาไวนิมินจะเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ครับ เมทริกซ์ความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนสถานะจะได้ดังนี้ครับ ป๊อปจะเท่ากับเมทริกซ์สองคูณสอง ซึ่งมีสมาชิกคือ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง และ ศูนย์จุดเก้า ครับผม
เวกเตอร์ความน่าจะเป็นณเวลาปัจจุบัน เวกเตอร์ความน่าจะเป็นณเวลาปัจจุบันของแต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งสามารถกำหนดให้อยู่ในรูปของค่าความน่าจะเป็น หรืออาจเป็นส่วนหนึ่งของเมทริกซ์การเปลี่ยนแปลง หากเริ่มต้นลูกค้าบริโภคนมสดโอชิดัน สามารถเขียนเวกเตอร์ความน่าจะเป็นในปัจจุบันได้คือ พายศูนย์เท่ากับเมทริกซ์ศูนย์ หนึ่ง หากเริ่มต้นลูกค้าบริโภคนมสดไวนิมิน สามารถเขียนเวกเตอร์ความน่าจะเป็นในปัจจุบันได้คือพายศูนย์เท่ากับเวกเตอร์หนึ่ง ศูนย์ หากเริ่มต้นลูกค้าบริโภคนมสดไวนิมินและโอชิดันเท่ากัน สามารถเขียนเวกเตอร์ความน่าจะเป็นในปัจจุบันได้คือพายศูนย์เท่ากับเวกเตอร์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า หากเริ่มต้นลูกค้าบริโภคนมสดไวนิมิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเขียนเวกเตอร์ความน่าจะเป็นในปัจจุบันได้คือพายศูนย์เท่ากับเวกเตอร์ ศูนย์จุดเจ็ด และ ศูนย์จุดสาม การวิเคราะห์ตัวแบบมาคอฟมีสองวิธี หนึ่ง คือการใช้แผนภาพต้นไม้ และ สอง คือการคูณเมทริกซ์ครับ ตัวอย่าง จากตัวอย่างที่ผ่านมา จงหาความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะบริโภคนมสดไวนิมินในสองวันถัดไป หากในวันนี้ลูกค้าบริโภคนมสดโอชิดัน สามารถหาค่าความน่าจะเป็นได้โดยการใช้แผนภาพต้นไม้และการคูณเมทริกซ์ดังนี้ การวิเคราะห์แบบมาคอฟโดยใช้แผนภาพต้นไม้ การหาความน่าจะเป็นในกลุ่มตัวอย่างที่จะบริโภคนมสดไวนิมินในสองวันถัดไป หรือพายสอง หากในวันนี้พายศูนย์ลูกค้าบริโภคนมสดโอชิดันสามารถวิเคราะห์ตัวแบบมาคอฟโดยใช้แผนภาพดังรูปครับ ตัว O แทนนมสดโอชิดันและตัว V แทนนมสดไวนิมิน ความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับ ในสองวันถัดไปคนจะบริโภคนมสดโอชิดันคือ ศูนย์จุดแปดสาม หรือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะบริโภคนมสดไวนิมินในสองวันถัดไปคือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด หรือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ การวิเคราะห์ตัวแบบมาคอฟด้วยการคูณเมทริกซ์ การหาค่าความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะบริโภคนมสดไวนิมินในสองวันถัดไป หากในวันนี้ลูกค้าบริสุทธิ์นม หากในวันนี้ลูกค้าบริโภคนมสดโอชิดัน ค่าที่ได้จากโจทย์พายศูนย์เท่ากับเมทริกซ์ศูนย์ หนึ่ง คูณกับเมทริกซ์ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดเก้า สมการที่ใช้พยากรณ์ในความน่าจะเป็นในแต่ละครั้งคือพาย n บวกหนึ่งเท่ากับพาย n คูณ p ครับ สถานะที่หนึ่ง คำนวณหาความน่าจะเป็นในวันถัดไป พายหนึ่ง สูตรในการหาคือพายหนึ่งเท่ากับพายศูนย์คูณ p แทนค่าพายหนึ่งนะครับ เท่ากับเมทริกซ์ศูนย์ หนึ่ง คูณกับเมทริกซ์ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดเก้า แล้วก็คูณเมทริกซ์กันจะได้คำตอบคือเมทริกซ์ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดเก้า ครับ ดังนั้นวันถัดไปมีความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะบริโภคนมสดไวนิมินเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง และบริโภคนมสดโอชิดันเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า ครับ สถานะที่สองคือคำนวณหาค่าความน่าจะเป็นในสองวันถัดไป สูตรในการหาคือพายสองเท่ากับพายหนึ่งคูณ p ครับ แทนค่าพายสองคือเอาคำตอบจากพายหนึ่งเมื่อกี้มาคือเมทริกซ์ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็คูณกับ p คือเมทริกซ์ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดเก้า คำตอบที่ได้คือเมทริกซ์ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด กับ ศูนย์จุดแปดสาม ครับ ดังนั้นสองวันถัดไปมีความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะบริโภคนมสดไวนิมินเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด และบริโภคนมสดโอชิดันเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสาม ครับ การหาค่าความน่าจะเป็นในช่วงเวลาต่างๆนะครับ พายหนึ่งเท่ากับพายศูนย์คูณ p พายสองเท่ากับพายหนึ่งคูณ p ครับ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ หรือจะได้สูตรคือพาย n เท่ากับพาย n ลบหนึ่งคูณ p หรือพาย n บวกหนึ่งเท่ากับพาย n คูณ p ครับ
ตัวอย่างนะครับ จากข้อมูลการสำรวจลูกค้าจะนิยมบริโภคไวนิมิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ สถานะที่หนึ่ง และบริโภคโอชิดัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ สถานะที่สอง กำหนดเมทริกซ์ความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนแปลงสถานะดังนี้ครับ ป๊อปจะเท่ากับเมทริกซ์สองคูณสอง โดยมีสมาชิกคือ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง และ ศูนย์จุดเก้า ครับ คำนวณหาส่วนแบ่งการตลาดของการบริโภคนมสดทั้งสองแบรนด์ ค่าที่ได้จากโจทย์พายศูนย์จะเท่ากับ ศูนย์จุดหกห้า และ ศูนย์จุดสามห้า คูณกับป๊อปครับ สมการที่ใช้พยากรณ์ความน่าจะเป็นในแต่ละครั้ง พาย n บวกหนึ่งจะเท่ากับพาย n คูณกับป๊อปครับ วิธีทำนะครับก็คือเอาจากที่โจทย์ให้มาก่อนครับก็คือพายศูนย์จะเท่ากับ ศูนย์จุดหกห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสามห้า ครับผม เอามาคูณกับป๊อปก็คือ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง และ ศูนย์จุดเก้า ครับผม จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บวกกับ ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า ครับผม จะได้เป็น พายหนึ่ง จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้าห้า แล้วก็ ศูนย์จุด สี่สี่ห้า ครับผม พายสองจะคิดโดยการที่ เอา พายหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดห้าห้าห้า กับ ศูนย์จุดสี่สี่ห้า มาคูณกับป๊อปครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดเก้า ครับผม จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่สี่ บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ห้า แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ บวกกับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ศูนย์ห้า ครับผม พายสอง ก็เลยเท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปดแปดห้า แล้วก็ ศูนย์จุด ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้า ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ไว ไว นิมิน อันนี้คือโอชิดันครับผม ก็จะสรุปได้ว่า ลูกค้า นิยม บริโภค ไว นิ มิน ที่ ศูนย์จุดสี่แปดแปด ห้าเปอร์เซ็นต์ และ นิยม บริโภค โอชิดัน ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่งหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม
ความน่าจะเป็นณสถานะคงตัว การวิเคราะห์ตัวแบบมาคอฟสำหรับระยะเวลาหลาย ๆ ครั้งติดต่อกัน ความน่าจะเป็นของสถานะต่าง ๆ จะมีการเปลี่ยนไปจนกระทั่งช่วงเวลาหนึ่ง ความน่าจะเป็นเหล่านั้นจะคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับ เรียกว่าสถานะคงตัว ค่าความน่าจะเป็นคงที่นั้นเรียกว่าความน่าจะเป็นในสถานะคงตัว หรือเรียกว่าเงื่อนไขณจุดดุลยภาพ เมทริกซ์การเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในสภาวะคงที่นั้น จะมีลักษณะที่เรียกว่าเวกเตอร์ความน่าจะเป็นณสภาวะคงที่ หรือเวกเตอร์ความน่าจะเป็นณสถานะคงตัวสามารถคำนวณหาได้ดังนี้ครับ กำหนดให้พายหนึ่งคือความน่าจะเป็นณสถานะคงตัวคงที่ของสถานะที่หนึ่ง พายสองคือความน่าจะเป็นณสถานะคงตัวคงที่ของสถานะที่สอง P คือเมทริกซ์ความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนสถานะครับ ตัวแบบความน่าจะเป็นณสถานะคงตัวสามารถเขียนได้ดังนี้ พายหนึ่งพายสองคูณเมทริกซ์ P สิบเอ็ด P สิบสอง P ยี่สิบเอ็ด P ยี่สิบสอง สมการในการหาค่าพายหนึ่งและพายสองนะครับ คือพายหนึ่งเท่ากับ P สิบเอ็ดคูณพายหนึ่งบวก P ยี่สิบเอ็ดคูณพายสอง สมการที่สองคือพายสองเท่ากับ P สิบสองคูณพายหนึ่งบวกกับ P ยี่สิบสองคูณพายสองครับ และสมการที่สามคือพายหนึ่งบวกพายสองเท่ากับหนึ่งครับ ตัวอย่างนะครับ แล้วก็แทนพายสองในสี่นะครับ ก็จะได้เป็น พายหนึ่งเท่ากับ หนึ่งลบ ศูนย์จุดสี่ส่วนศูนย์จุดเจ็ด ก็จะได้คำตอบคือพายหนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สองแปด ห้า ส่วนพายสองคำตอบคือ ศูนย์จุดห้า เจ็ดหนึ่งสี่ หรือ พายหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุด สี่และพายสองเท่ากับ ศูนย์จุดหกครับ